สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ มาผมมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางน้องธงก็อยู่ที่เตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางแม่ของน้องธงก็หยิบถ่านอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อโต โอ้ ทางน้องแหล่เพิ่นก็มาแต่เวียกเลย โอ้ ทางแม่กำลังหยิบถ่านอยู่เนาะ เอา สบายดีเด้อแม่เด้อ สบายดีเด้อ ทิ้งโทย น้องลิน สบายดีน้องละน้อย โหนโหนเต้นอีก โอ้ย เอา สบายดีน้องแหล่ เฮ็ดหยังอยู่นะ หดถ่านวะ
แม่น
มันยังมืดๆ เนาะ โอ้ มันยังมืดเลยนะ เอา โอเค ตอนนี้ก็มาหาทางป้านางเพิ่นเนาะ กำลังเก็บถ่านอยู่ โอ้ อันนั้นก็ฉะคันกลมๆ สบายดีป้านาง โอ้ มื้อนี้เก็บถ่านเนาะ
เก็บถ่านตัว มาแต่ดำนาก็มาเก็บถ่าน ดูบ่ มาดูบ่
ฮะ
ดูเนาะ
ดู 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 มาแต่ดำนาก็เก็บถ่านต่อนี่ ดู ดู ดู
เวลาพักผ่อนยังไม่มี
แนวมัน แม่
แต่สอบแล้วป้านาง แต่ขวัญมัน โอ้ มีการไหล <laughs> จักสอบ
ได้เจ็ดสอบ
เจ็ดสอบ ว้า ไหลตั้งโดนหาก็ได้เจ็ดสอบ
ขายเทื่อละสอบมันจำเขาได้
โอ้ ขายเทื่อละสอบ
เชิญตามใจตามสบาย
โอ้ ทางป้านางเก็บถ่าน ทางนั้นก็ขวัดออกมาต่อ ข้าวแลงกินกับหยังได้มื้อแลงนี่ป้านาง
โอ้ย น้องสาวว่าเมือเอาซี้นแบ้อยู่
เมือเอาซี้นแบ้ โอ้ คักแล้วกินซี้นแบ้ อยากนำเด้ สิสู่กินนำป้านางบ่เนาะ ซี้นแบ้ซ้ำ
ถ้ากินเด้อ
บ่ฮู้คือกัน
ต้องงั้นนั่นเตาถ่านป้าแตงเด้ ป้าแตงเด้สิขวัดถ่าน
โอ้ มีการงานอีก
<laughs>
ดำดีสีบ่ตก
บ่ทางโรงแรมเนาะน้ำดีซิวตกอีก อื้อหือ
แม่นขนาดป้านางก็ยังสีบ่ตกเนาะ
สิ มา คือกันเลยซะ
อืม
เฮาก็ดำดีสีบ่ตกคือกัน
นี่แหละสาวแหล่บ้านหน้าเนาะแหละ
เรื่องนี้เขาว่าเอิ้นแลบนาแลบนาเพลง
อืม
สาวแหล่บ้านนา
<laughs>
ผมเอาของ
เออน้องบ่มีเนาะชุมเจ้าเนาะ
เออน้องมูมี่ว่ามา ลิ้นน้ำปะนางนี่ไปไปไป
มันสิเปียกขาดป่าเนี่ย
ยอตักให้ใหม่จะแซวจะขู่
ฮะ โอ
ไปตักมาลด้เด้
ยเอาลายอยู่หั่นแหละเนาะมีผู้ตักให้ นี่ป้ามาป้าก็ขวดเลย
หาเมื่อนี้นะ
กระตาเขาก็บ่ทันฮอดแทนฮอดเฮือนเด้
ขอนเลย เบิ่ง มันบ่อยากใหม่ก็มีได้เนาะปะนาง
แม่นมันบ่ใหม่ ตอนฝนตกหั่นเด้น้ำมันลอดพื้นมันบ่ใหม่
บ่
ป้าสิเฮ็ดกองน้อยเอาเฮ็ดนี่
เดี๋ยว ไปทางไปเลาะเบิ่งทางอันนั้นก่อนเด้อ ทางสถานป่าเพิ่นกองก่อนซะเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ ทางสถานป่ามันก็ยังบ่ได้กองเนาะ มีแต่พื้นโดนใหญ่ๆเนาะ โอ้โต โอ้ มื้อนี้ก็ใกล้ค่ำ แล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ทาง YouTube น้องธงก็ ทางบ่าวลาวเพิ่นก็มา เฮ็ดใหม่ให้แล้วเนาะน่าจะผ่านเนาะรอบนี้เนาะ เดี๋ยวทางน้องธงก็สิเบิ่งอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น่าจะผ่านแล้วบาดนี้ โอ้ตอนนี้ก็ทาง เข้าไปหาทางเฮือนเอกเกษาเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่มื้อนี้ โอ้เพิ่นบ่อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือสิบ่อยู่เฮือน โอ้ เงียบเลย ช่วงนี้ก็ฝนตกมาเนาะน้ำก็เริ่มไหลขึ้น แถวบ้านเนี่ย แถวนี่ก็ได้เนาะ แถวบ้านเตาถ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ลืมมาเอา หมากกล้วยมากินเมี่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาหมากกล้วยมากินเมี่ยงเนาะหมากกล้วยนะ เป็นหมากอยู่ โอ้ ทางน้องสาก็ได้น้ำเริ่มไหลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ทางแม่ก็หยิบถ่านเนาะมาหยิบถ่านให้ทางน้องธงนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະທາງນ້ອງກະຊິເລາະເລັກໆນ້ອຍໆແຖວນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກະໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວລະ. ໂອ້ ທາງກົກມະມ່ວງ ທາງກົກມະມ່ວງເນາະ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ກົກໝາກກ້ວຍ. ໂອ້ ທາງເຮືອນເອື້ອຍເກສາມັນກະງຽບເລີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ຝົນຕົກສີ່ຫ້າມື້ແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງກໍໜໍ່ໝໍໜໍ່ໄມ້ນີ້ຊິອອກໜໍ່ຢູ່ບໍ່ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາເລາະເບິ່ງແຖວໃກ້ໆດີກວ່າເນາະ. ໂອ້ ກົກໜໍ່ໄມ້ ກໍໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ໂອ້ ຍັງບໍ່ອອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ຊຸ່ມຄັກເນາະ. ໜ້າຈະຝົນຕົກມາເລື້ອຍໆນີ້ກໍຄືຊິອອກຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມີໜໍ່ໜຶ່ງເນາະ ໜໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້. ນີ້ໜໍ່ນ້ອຍໆໜຶ່ງ ໂຕທີ່ນ້ອງທົງຈັບນີ້. ໂອ້ ນີ້ຍອດມັນນີ້ ໜໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດ. ເຂົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາຫາເນາະ. ໜໍ່ນ້ອຍໆຊ່ຳນີ້ກໍພໍໄດ້ຢູ່ໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍກົກກ້ວຍທາງຂອງນ້ອງລາຕີເພິ່ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເພິ່ນມາຕັດເອົາຫຼາຍກໍເຕີບໄດ໋ນີ້ນະ. ເອົາໄປຊອຍໃຫ້ໝູກິນ ຕົ້ມຊອຍໃຫ້ໝູກິນກໍໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງຍອດອີສັງເນາະນີ້ ຍອດກົກໝາກນອດບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມຄ່ຳລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງທົງກໍໃກ້ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍທາງແມ່ນ້ອງທົງກໍກຳລັງຫຍິບຖ່ານຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນ້ອງທົງກໍຊິຮຽນຫຍິບເບິ່ງຈັກມື້ເນາະ. ທາງນ້ອງທົງກໍດຶງບໍ່ເຄັ່ງປານໃດ ດຶງເຊືອກຟາງມັນບໍ່ຢາກແໜ້ນກັນ. ໂອ້ ຕອນນີ້ກໍຕາເວັນກຳລັງຕົກດິນແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແດງຫຸ່ງຢູ່.
โอ้ ทางฟืนป่ามันก็ไม้เล็กไม้น้อยเนาะ โอ้ เพิ่นกำลังห่อนไว้อยู่ บ่กี่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อ๋อ โต โอ้ อ๋อ โต โอ้ โอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางน้องธงก็คือสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ มื้อนี้ทางน้องธงก็เฮ็ดคลิปสั้นพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮ็ดคลิปบ่ยาวปานใดเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ มื้อนี้ก็ทางน้องธงก็สิมาขวดถ่านอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าถ่านก็ยังบ่ทันขวดเบิด มื้อนี้ก็มาขวดตอนเที่ยงๆ หมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ ช่วงเช้าๆ ก็ไปส่งน้องมาก็บ่ทันแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมาขวดตอนเที่ยงๆ บัดนี้เนาะ แดดมันจั่งบ่แฮง โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางน้องธงก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดี